ค่ะก็ถือว่าหอกระจายข่าวก็เป็นการสื่อสารที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดเลยนะคะ
อืม
ก็เป็นคนในท้องถิ่นเองแหละที่มากระจายข่าวสารผ่านการอบรมจากทางด้านกรมประชาสัมพันธ์ด้วย
แม้ว่า ใช่แม้ว่าจะเป็นช่องทางสื่อแบบเดิมๆเนาะแบบดั้งเดิมแต่ก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังเข้าถึงพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น
ใช่ค่ะมาดูในการป้องกันความรุนแรงนะคะในเรื่องของปัญหาอาชญากรรมกันบ้างค่ะทางสตม.นะคะก็เปิดการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ค่ะหาแนวทางในการป้องกันความรุนแรงด้านความมั่นคงและอาชญากรรมระหว่างประเทศค่ะ พลตำรวจตรีชูฉัตร ธารีฉัตรรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นประธานแถลงผลการประชุมอธิบดีกรมตรวจคนเข้าเมืองและหัวหน้าฝ่ายกงสุลกระทรวงการต่างประเทศอาเซียนครั้งที่ 26 โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดและทำข้อตกลงในการร่วมมือกันในการพัฒนาความเข้มแข็งสกัดกั้นการเคลื่อนย้ายผ่านแดนของบรรดาอาชญากรรมข้ามชาติการลักลอบเข้าเมืองและการค้ามนุษย์ในเขตภูมิภาคเอเชียและภูมิภาคใกล้เคียงทั้งนี้ผลการประชุมหารือเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประเด็นหลักด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารการอัปเดตข้อมูลการติดต่อหน่วยงานตลอด 24 ชั่วโมงการศึกษาและนำเทคโนโลยีมาใช้เช่นการยกระดับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศโดยใช้การจัดเก็บการเปรียบเทียบข้อมูลอัตลักษณ์ภาพถ่ายใบหน้าและลายนิ้วมือในระบบงานตรวจเข้าออกราชอาณาจักรควบคุมการพำนักของคนต่างด้าวรวมถึงการลงข้อมูลบุคคลต้องห้ามรองรับการพัฒนาของเทคโนโลยีในอนาคต
และเนื่องด้วยงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นเสมือนประตูบ้านที่สกัดกั้นการเดินทางของบุคคลที่เป็นภัยคุกคามต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศโดยเฉพาะอาชญากรตั้งแต่ระดับการก่อการร้ายไปจนถึงระดับมิจฉาชีพซึ่งปัจจุบันมีการขยายตัวเป็นเครือข่ายควบคุมการพัฒนาด้านคมนาคมขนส่งและเทคโนโลยีจึงเป็นเวทีสำคัญที่จะหารือเพื่อป้องกันและ แพร่ขยายความรุนแรงด้านความมั่นคงและอาชญากรรมระหว่างประเทศให้กับประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
เชื่อว่าสิ่งที่เราทำไปณ ปีที่ผ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยเราทำให้สิ่งพวกนี้หายไปจากระบบค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับก็ทุกคนก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับจีนเองจีนก็มีปัญหาเรื่อง overstay นะครับต้องอธิบายก่อนเพราะว่าแต่ละประเทศที่มีชายแดนต่อกันเนี่ยมันมีช่องทางในการเข้าออกตามกฎหมายเนี่ยอยู่ตามประกาศ แต่มันมีส่วนที่เป็นช่องทางธรรมชาติที่มีพื้นที่ติดกัน แต่ไม่ได้มีรั้วนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดมองย้อนกลับไปในเรื่องของสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกเนี่ยเขาจะมีรั้วนะครับในส่วนของประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเราไม่มีรั้วแบบนั้นงั้นต้องยอมรับส่วนบางส่วนว่ามันสามารถที่จะเดินทางไปกลับกันได้